มาแล้วครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้นะครับ ไม่รู้มาผิดช่องหรือเปล่า ใช่ช่อง AEY หรือเปล่านะครับ วันนี้ถ้าคุณผู้ชมกำลังดูอยู่นะฮะ วันนี้เนี่ยจะเป็นอที่สามคืออไอซ์นะครับ เพราะว่าอคุณเอ๋อคุณอ้นวันนี้นะฮะติดภารกิจไปส่งมอบรถนะฮะที่จังหวัดจันทบุรีนะครับ วันนี้ก็เลยกลายเป็นอไอซ์นะครับ คราวนี้ไอซ์มาทำอะไร มาดูนี่ครับ เราเตรียมจะส่งมอบรถนะฮะคันนี้นะครับไปที่จังหวัดมหาสารคามนะครับ เป็น Alphard เอส ซี นะฮะอ่ามาดูกันใกล้ๆแป๊บหนึ่งครับ อันนี้เตรียมออกแล้วใช่ไหมครับ ไปสารคามเนาะ โอเค จริงๆเนี่ยตัวนี้เป็นแค่เรียกน้ำย่อยนะครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยมาเลทนิดนึง แต่ว่าที่จะมาให้ดูจริงๆแล้วเนี่ยฮะคือข้างหลังนะฮะเดี๋ยวรบกวนช่างกล้องดูข้างหลัง วันนี้เรามีรถมาเพิ่มในสต็อกอีกทั้งหมดกี่คันนะครับห้าคันนะครับ มาอีกห้าคัน หลังจากเมื่อวันก่อนเนี่ยถ้าใครได้ดูไลฟ์ไปนะฮะเรามีรถมารอบที่แล้วเนี่ยประมาณสิบแปดคันนะครับ ตอนนี้เรามาเติมอีกห้าคันนะฮะเป็น Vellfire เป็น Alphard นะครับ เดี๋ยวจะให้สไลด์เนี่ยเขาเข้ามาเอาเดี๋ยวคันนี้ไปละคันนี้ไปแล้วนะครับโอเค เดี๋ยวอีกห้าคันเราจะเข้ามาเติมมาดูกันว่ามีรถอะไรบ้างนะฮะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยสต็อกเราแน่นๆมากๆ สาเหตุที่สต็อกมันแน่นมากๆเนี่ยเพราะว่าลูกค้าสั่งจองกันมารัวๆนะครับอ่ะคันนี้ไปแล้ว เดี๋ยวสไลด์เข้ามาได้เลยนะครับ อีกห้าคันมามาดูกัน มาดึกหน่อยนะครับ ก็ <laughs> ไอซ์รับหน้าที่แทนคุณเอ๋คุณอ้นวันนี้นะครับ ปกติเนี่ยจะไม่ค่อยได้เจอไอซ์นะฮะเพราะว่าเวลาเขาไลฟ์กันไอซ์ก็จะไปแอบหลับ <laughs> นะครับ เพราะว่าสโลแกนการทำงานของไอซ์เนี่ยคือ มาสายบ่ายหลับกลับไวนะครับ <laughs> แต่วันนี้โดนอยู่ดึกโดนอยู่ดึกต้องมาไลฟ์แทนนะฮะโอเค เข้ามาเลยเข้ามาเลย เข้ามาได้เลยนะครับอ่าจริงๆเนี่ยไอซ์จะอยู่ในทีมของทีม Body and Paint นะครับ แต่งตัวนี้อย่างนี้นะฮะอ่าแต่วันนี้มาไลฟ์แทนคุณเอ๋คุณอ้นนะครับ มามาเดี๋ยว ช่างกล้องดูเรื่อยๆเลยนะครับ คันแรกของเราเป็น Vellfire คู่แรกนี้อ่า Vellfire สีขาวสองคันนะครับ เหมือนจะมีเจ้าของหรือยังไม่แน่ใจอ่าแล้วก็ต่ออีกสามคันนะครับมันจะมีตัวตัว S Hybrid นะครับ และก็ Alphard เอส ซี นะ เดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างคร่าวๆกันนะฮะ ว่าแต่ละตัวเป็นยังไงอ่าไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวเราเดินไปดูกันเลยครับไปไปเลย AEY นี่ทำงานกันดึกนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้ส่งมอบรถห้าคัน นี่ยังขัดเคลือบกันอยู่นะฮะ วันนี้คุณไอซ์จะมายึด มายึดงานคุณเอ๋นะครับ คุณเอ๋คุณเอ๋ติดภารกิจส่งมอบรถที่จังหวัดจันทบุรีกำลังรีบกลับมาแต่ว่าคุณไอซ์ไม่รอ <laughs> คุณไอซ์เล่นก่อนเลยนะฮะ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันข้างหน้าครับ ลงได้เลยนะครับ สองคันนี้เป็น Vellfire นะ นะครับ เดี๋ยวเอาลงให้เลยก็ได้นะ มาดูกันใกล้ๆก็ได้ครับมาดูกันใกล้ๆ ดึกๆกี่โมงเนี่ยสองทุ่มครึ่ง ข้างในก็ยังทำงานนะข้างนอกก็ยังรับรถและเมื่อกี้ก็ยังมีไปส่งรถที่สารคาม อย่างนี้คุณเอ๋ต้องจ่ายโอทีคุณไอซ์ด้วยนะครับบอกไว้ก่อน อ่า เดี๋ยวค่อยๆให้รถลงมาเรามา รีวิวคร่าวๆเพราะว่าคุณไอซ์เนี่ยก็ไม่ได้ชำนาญเท่ากับคุณเอ๋คุณอ้นนะฮะ เพราะว่าตอนที่เขาทำงานกันคุณไอซ์ก็ไม่ค่อยไปตั้งใจทำงานกับเขานะครับ เดี๋ยวเอา Vellfire ลงก่อนเลยก็ได้ครับนะ สองคันนี้เหมือนกันเปล่า Vellfire เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเป็นตัวอย่าง โอเค ตอนนี้รถแน่นแน่นจริงๆนะครับในสต็อกเนี่ยถ้าผมเชื่อว่าถ้าลูกค้าเนี่ยเข้ามาดูที่เนี่ยคือมันมีให้เลือกเยอะมากๆนะฮะรุ่นไหนเราก็มี ไม่ได้มีแค่ Alphard Vellfire นะครับไม่ว่าจะเป็น Porsche Mustang นะครับแล้วก็จริงๆตอนนี้เนี่ยเหมือนมีซุปเปอร์คาร์อ๋อ อาร์ แปด เพิ่งไป จะมี Bentley นะครับอ่าจะมี Bentley อยู่นะครับทั้งมือหนึ่งและมือสองนะครับเข้ามาดูได้ อ่าเดี๋ยวพอแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต รีวิวคร่าวๆตัว ตัว Vellfire นะครับ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตรีวิวคร่าวๆนะ Vellfire จริงๆแล้วเนี่ยดูข้างหน้าดีกว่าเพราะ Vellfire เนี่ยจุดเด่นของเรามันอยู่ข้างหน้าก่อนตรงนี้ นี่ครับ คือ Vellfire เนี่ยความส่วนตัวนะผมมองว่า มันเป็นรถที่ดูวัยรุ่นกว่า Alphard นิดนึงเพราะว่า จำได้สมัยตอนไปญี่ปุ่นเนี่ย วัยรุ่นเนี่ยขับ Vellfire เยอะนะครับ แต่ Alphard เนี่ยเขาก็จะดูหรูนะครับส่วนใหญ่จะดูเป็นผู้บริหารแต่ Vellfire เวลาแต่งแล้วก็สวยนะแต่ Alphard ก็แต่งสวยเหมือนกัน นะ โอเค อันนี้คือด้านหน้าของ Vellfire เราไปดูข้างในนิดนึงครับ ข้างในมีอะไรบ้างอ่ะ ตัวนี้น่าจะเป็น Vellfire ตัว แซด จี นะครับ ก็อ๋ออีกเรื่องหนึ่งที่ที่ต้องแจ้งเพราะว่ารถของเราที่มาทุกๆคันเนี่ยนะฮะ ที่เราเห็นกันอยู่เนี่ย ปี สองหนึ่ง ทั้งหมดนะครับย้ำว่ารถที่มาห้าคันวันนี้เป็นปี สองหนึ่ง ทั้งหมดนะครับอ่ะ โอเค คราวนี้เรามาดูกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมันมันต่างกันตรงไหนเอ่ยจริงๆไม่ต่างเลยเนาะ Vellfire กับ Alphard แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นเบาะ เบาะหนัง อ่า โอเค แล้วก็ภายใน ปรับไฟฟ้าทั้งหมดนะครับตัวนี้ถูกไหม โอเค คือ <coughs> Alphard กับ Vellfire นะครับความรู้สึกของผมเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นคนนั่งหรือเป็นคนขับ ก็สบายเหมือนกันจริงๆคนขับอะสบายมากนะเพราะว่าส่วนใหญ่ผมจะเป็นคนขับไม่ค่อยได้เป็นคนนั่งนะฮะ วันนี้ก็คือได้เป็นคนนั่งคือมานั่งรีวิวแต่ว่า ก็ได้รีวิวแค่แป๊บเดียวเพราะว่ารถเขาต้องรีบลงแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวลงต่อนิดนึงนะครับอ่ะ Vellfire สองคันแล้วสี สีแดงนี่อะไรเป็น เอส ซี เมื่อกี้ Vellfire เข้าไปแล้วนะครับ อ่าคันนี้เป็น Alphard เอส ซี เรามีสีแดงด้วยตอนนี้ อ่า เดี๋ยวมาดูกัน คุณเอ๋ไม่ได้มาก็คุณอ้นไม่ได้มาก็อดทนกับคุณไอซ์หน่อยนะครับ <laughs> อ่าเดี๋ยวมาดูกันดูคร่าวๆก่อนก็ได้ครับลองดูไฟหน้าเปิดไฟหน้าแล้วสวยมาก เป็นรถใหม่ปีสองหนึ่งนะครับรถใหม่ปีสองหนึ่ง นะ มาใหม่ๆเลย นะครับ อ่า สองคันนี้เป็น Alphard เอส ซี นะฮะ เอส ซี เนี่ยจะเป็นตัวท็อปของตัวเบนซินนะครับก็ เป็นตัวท็อปแล้วนี้ออปชั่นภายในก็มาเต็มนะครับ ความหรูหราทั้งเบาะหนังเอ่ยทั้งอะไรเอ่ยนะครับ แต่ว่าออปชั่นต่างๆเนี่ยเ, เดี๋ยวเราให้ลงมา แม็ก เอ๊ะ ขอบเท่าไหร่
เอส ซี
อ่า แม็กขอบเท่าไหร่
แม็กสิบแปด
โอเคครับ ขออภัยขัดข้องนิดนึงนะฮะ โอเค Alphard เอส ซี เนี่ย เรามาดูที่แม็กเฮ้ยแต่แม็กมันเหมือนกันนะตัว Vellfire ตัว Vellfire ก็เหมือนเป็นแม็กขอบสิบแปดนะฮะ อ่า ลงมาดูกันได้เลยเดี๋ยว โอเคครับ ถ้าคุณผู้ชมที่สนใจ อยากเข้ามาดูนะครับ ที่โชว์รูมของเรานะฮะที่รามอินทรากิโลสิบสี่นะครับตรงแยกมีนบุรีแล้วก็ยูเทิร์นกลับมานะครับอยู่ซ้ายมือเลยสังเกตง่ายมากเพราะว่าอลังการงานสร้างติดถนนนะฮะ โชว์รูมเราจะเป็นปีกนางฟ้า นะครับ ก็เดี๋ยว จะรีวิวคันนี้อีกนิดนึงจริงๆแล้วก็ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นเบาะมิกกี้เมาส์ใช่ไหมฮะเนี่ย เห็นไหมครับเบาะมิกกี้เมาส์เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้านะฮะรถปีสองหนึ่งนะครับ ก็จะมีในเรื่องของจอของอะไรที่มันมาจากญี่ปุ่นเลยเนาะจอตัวนั้น นะครับผมก็ไม่ค่อยได้เล่นหรอกแต่ว่าวันนี้ต้องเล่นแล้ว <laughs> กุญแจอยู่ในรถหรือเปล่าเดี๋ยวไอ้ขับเลยดีกว่า โอเคครับ อ่าขับเลยนะครับ อ่าขอบคุณครับ อ่าปลดล้อโอเค ระหว่างเขาปลดล้อนี่ก็ อ่าตัวนี้เป็นเครื่องเบนซินนะครับ เอส ซี โอ โอเค เขาปลดล้อเสร็จหรือยังเอ่ย อ่านี่ฮะกล้องเนี่ยฮะมันเป็นกล้องที่มาจากญี่ปุ่นเลยนะครับตัวนี้ เนาะ เรียบร้อยยังเอ่ย อะไรนะครับ โอเคมา รถใหม่ๆเลยนะครับมาจากท่าเรือ โอ้ คือAlphardเนี่ย ตั้งแต่ขับมาเนี่ยนะฮะ ผมก็ไม่อย่างที่บอกว่าผมแทบจะไม่ได้เป็นคนนั่งเนี่ยแต่เป็นคนขับก็สบายมากๆจริงๆลูกค้าหลายๆท่านที่ที่เคยคุยกับไอซ์นะฮะ ที่เขาก่อนหน้านี้เคยใช้รถยุโรปต่างๆมาเนี่ย พอมาลองใช้Alphardแล้วเนี่ย เขาเคยบอกนะว่าแทบจะลืมรถยุโรปเลย นะครับ มันดีจริงๆยอมรับว่ามันดีจริงๆเป็นรถที่ขับนุ่มมากสมรรถนะดีมากนะฮะ อันนี้ก็รีวิวในในฐานะที่เคยขับนะครับ โอเค เรียบร้อย เอส ซี สองคันสีแดงในสต็อกนะครับ แต่เหมือนผมจะเข้าใจว่ามีคนกระซิบว่ารถที่มาห้าคันวันนี้เนี่ยเหมือนกับว่า จะ จองหมดแล้ว <laughs> ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าต่อให้จองหมดแล้วเนี่ยข้างในสต็อกของเราก็ยังมีแน่นวันก่อนมาสิบแปดคันนะฮะ อ่า โอเค แล้วมันจะมีอีกตัวหนึ่งตัว S Hybrid คันไหนเป็น S Hybrid อะครับ คันนี้เหรออ่าโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราดูกัน ตัวนี้เป็น เอส ซี คันใช่ไหมครับ อ่าคันนี้ก็เป็น เอส ซี อีกคันนะครับ โอเค วันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากอ๋อมีอีกคันหนึ่งสีขาว โอเค จริงๆวันนี้ไม่มีอะไรมากคือ เรามาให้ดูว่าสต็อกรถเราเนี่ยมาแน่นๆอีกแล้วอีกห้าคัน แล้วก็เราส่งรัวๆพรุ่งนี้ก็มีส่งอีกห้าคัน ข้างในเนี่ยจริงๆอยากจะพาไปชมจริงว่ากำลังขัดเคลือบกันอยู่นะฮะ จัดเต็มเลยก็วันนี้นะฮะ ไม่มีอะไรมากไอซ์ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับให้ดูคร่าวๆนะฮะว่ามีรถมาส่งนะฮะเรามีในสต็อกพร้อมรถทุกคันที่มาวันนี้เป็นปีสองหนึ่งนะฮะ ก็ยังไงวันนี้ผมมาแทนคุณเอ๋คุณอ้นนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็อาจจะได้เจอคุณเอ๋คุณอ้นเหมือนเดิมวันนี้ไอซ์ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับยังไงก็ขอบพระคุณมาก AEY นะฮะเบอร์โทรของเรานะฮะศูนย์ สอง ห้า แปด เจ็ด สี่ หก หก หกนะครับสามารถติดต่อได้ตลอดนะฮะแล้วก็โชว์รูมของเรานะครับที่รามอินทรากิโลสิบสี่นะฮะตรงแยกมีนบุรีเข้ามา ยูเทิร์นแล้วอยู่ซ้ายมือนะครับผมโอเควันนี้ยังไงไอซ์ขอบคุณมากนะครับลาไปก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ